สาวขี้ดื้อเด้อจ้า วันนี้เรามาหยอดข้าวโพดเห็นไหม อันนี้คือพันธุ์ข้าวโพดเรานะ แปซิฟิก 339สาวขี้ดื้อพามาหยอดข้าวโพดเด้อ หยอดทีละลงทีละ เม็ดหรือ2 เม็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ ตีนเคลียร์เคลียร์ถมเลยจ้า หยอดลงทีละ2 เมตรห่างกันประมาณศอกหนึ่งจ้ะพอดีเกิดงาม งามคือคนปลูกนี่แหละ มื้อเช้านี่ก็ฮ้อนอยู่เอ้ยหนาวอยู่เด้ แต่ว่าสวยมากฮ้อนแหมพี่น้อง ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ช่องผู้สาวขี้ดื้อจ้าผู้หญิงชอบรถ ส่องไม่ด้วยจ้าฝากติดตามนะเด้อกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บางมือก็ขับรถไถจ้า ว้าว มื้อนี้บ่ได้ขับ มื้อนี้มาปลูกข้าวโพด มาหยอดข้าวโพดจ้า หลายก็2 เม็ดอยู่ มันหลุดมือแหม หันบ่มันเด่นไปบ่ เขี่ยกันมันจ้า ผมมันโหลดบาด เจ้าขี้ไข่ จังสี่นี่ส่วนสีแล้วเด้จ้า Oh no! เพิ่นว่าแล้วง่ายๆเด้นี่เห็นมัน หยอดเทละ2 เม็ดเจ้าคิดว่ามันแล้วง่ายมัน มันตกลงไปร่องขี้ไถจ้ะ ไม่ต้องถมมากก็ได้ค่ะให้มันตกลงไปในร่องขี้ไถ เพราะว่าเราจะขึ้นน้ำต่อ ก็จะ ปลูกเขาแล้วก็มาปลูกข้าวโพดต่อจ้ะ นี่เราเพิ่งทำข้าวเสร็จแล้วก็ ปลูกข้าวโพดต่อ ไถ แล้วก็มาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต่อจ้ะ แล้วก็สิไปตัดอ้อยตัวบัดนี้ ปกติก็ ขึ้นอ้อยแหละจ้ะแต่ว่า มื้อนี้มันวันศีลก็เลยบ่ได้ไปนำเพิ่น สาวขี้ดื้อได้มาปลูกข้าวโพด ต้องเคลียร์ลงหลายก็ได้จ้ะเคลียร์ลงพอมันถม ให้ขี้ไถมันกบมันเม็ดมันซื่อ ที่ไหนปลูกบ้างคะ อีก 2-3 เดือนผมก็ได้เก็บแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวขี้ดื้อด้วยนะคะ
Okay.
กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สาวขี้ดื้อสิเฮ็ดเวียกละเด้อบ๊ายบายจ้า ฝากช่องหน่อยค่ะ ช่องใหม่ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ สาวขี้ดื้อสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดี